มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดีใจจนบอกไม่ถูก คุณลุงทำเงินหล่นหาย สองแสน พ่อค้าขนมถังแตกเก็บได้ ประกาศหามอบให้ ห้าพัน เป็นสินน้ำใจ แต่พ่อค้าไม่รับ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ตลาดนัดคลองถม คุณขาวบริเวณสี่แยก กระสัง ตำบลกระสัง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ได้มีการนัดคืนกระเป๋าเงินสดที่มีคนเก็บได้ เอาคืนให้กับเจ้าของตลาดนัด เพื่อประกาศตามหาเจ้าของก่อนหน้านี้ ต่อมามีนายเมืองคำพงอายุ เจ็ดสิบหก ปี บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบล ลุมปุก อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นเจ้าของกระเป๋าเงินที่ทำหายมาคอยรับ โดยมีนายสมาแย้มประโคนเจ้าของตลาดนัด มาเป็นสักขีพยานคืนกระเป๋าเงิน ซึ่งมีเงินสดอยู่ในกระเป๋าประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ที่ลุงปุ้ม ขายขนมถังแตกอายุ หกสิบเจ็ด ปี เป็นคนเก็บกระเป๋าเงินได้ แล้วก็ให้เจ้าของตลาดตามหาเจ้าของตัวจริง บรรยากาศระหว่างการส่งมอบเงินเต็มไปด้วยความสุขสดใส โดยเฉพาะในเมืองคำพง อายุ เจ็ดสิบหก ปีเจ้าของกระเป๋าเงินนะคะ เล่าเรื่องอย่างตื่นเต้นว่าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมตนเองมาแวะตลาดนัด เดินหาซื้อของกินเพื่อที่จะกลับบ้าน จึงถือกระเป๋าใส่เงินไปด้วยแต่ว่าไม่กล้าเอาไว้ที่รถเพราะกลัวว่าเงินจะสูญหาย เพราะว่าเงินดังกล่าวซึ่งมีมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเป็นเงินกองทุน เป็นเงินล้านของหมู่บ้านที่เก็บมาจากสมาชิกแต่ยังไม่เอาเข้าธนาคาร เพราะเก็บมายังไม่ครบ หลังจากนั้นกลับไปถึงบ้านยังไม่รู้ว่ากระเป๋าเงินหาย ออกไปทุ่งนาเอาวัวเข้าคอก กลับมาอาบน้ำ พอตกค่ำคิดได้ หากระเป๋าเงินแต่ไม่เจอ ให้ลูกหลานหาก็ไม่เจอยอมรับว่าตกใจเพราะว่าเงินจำนวนมากขนาดนี้ หากหายไปคงไม่มีเงินคืนกองกลางอย่างแน่นอน ถึงกับนอนไม่หลับทั้งคืน รุ่งเช้าอีกวันคิดว่ามีเบอร์โทรศัพท์เจ้าของตลาดนัดจึงโทรหา และลุ้นระทึกว่าจะได้คำตอบอย่างไร ระหว่างเห็นหรือไม่เห็น เมื่อได้รับคำตอบจากเสี่ยขาวถึงกับโล่งอก เพราะว่าเสี่ยขาวบอกว่ากระเป๋าเงินอยู่ที่นี่แต่เงินไม่ได้ดูนะ ให้มารับคืนได้ จึงพาครอบครัวมารับ ยอมรับว่าตอนนั้นตนเองคิดว่าถ้าไม่มีเงินมาก็คงจะต้องขายที่ให้กองทุนอย่างแน่นอน เพราะว่ากองทุนหมู่บ้านนี้เป็นกองทุนดีเด่นด้วย หลังจากรับมอบเงินแล้วในเมืองได้นับเงินในกระเป๋าจำนวน ห้าพัน บาท เพื่อส่งมอบเป็นสินน้ำใจให้กับลุงปุ้มถังแตก ปรากฏว่าลุงปุ้มรับเงินมาแล้วก็ส่งคืนให้กับเจ้าของเงินบอกว่าไม่ขอรับ เพราะว่ามีอยู่แล้ว ยิ่งสร้างความประทับใจให้กับในเมืองและก็ครอบครัวที่เดินทางเป็นอย่างมากค่ะจึงเดินไปที่แผงขายขนมของลุงปุ้ม สั่งขนมถังแตกสองชิ้น แต่ขอจ่าย ห้าร้อย และห้ามปฏิเสธการรับเงิน ลุงปุ้มจึงยอมรับเงินท่ามกลางเสียงปรบมือของบรรดาพ่อค้าแม่ค้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ